รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่เราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หน้าจอของช่อง 9 MCOT HD เพื่อที่จะได้พบกับสาระที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการบำบัดรักษาด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ยุคใหม่นะครับซึ่งโรงพยาบาลธนบุรีก็มีการนำเข้ามาใช้อยู่เรื่อยๆแล้วก็นอกจากที่จะมีเทคโนโลยีทางการแพทย์แล้วเราก็ยังมีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์อย่างเช่นคุณหมอก็ดีนักกายภาพบำบัดเลยซึ่งวันนี้นะครับ คุณหมอที่เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลธนบุรีคุณหมอมณฑลีสุทธิธรรมนะครับสวัสดีครับคุณหมอมณฑลีก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่าในเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับผู้ป่วยนะครับมีผู้ป่วยกลุ่มไหนบ้างแล้วก็อะไรอีกที่เขายังต้องการซึ่งคุณหมอเนี่ยคลุกคลีอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลานานใช่ไหมครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่า
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาถ้าหากเราพูดถึงกายภาพ คนอาจจะยัง เฉยๆแต่พอบอกเวชศาสตร์ฟื้นฟู ตรงนี้เนี่ย มันดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีผลสำเร็จอะไรมากขึ้นกับคำว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูกับกายภาพเมื่อมารวมกันแล้วตรงนี้อยากให้หมออธิบายให้ผู้ชมของเราได้รับทราบนิดหนึ่งครับ
จริงๆแล้วนะคะทั้งตัวเวชศาสตร์ฟื้นฟู แล้วก็กายภาพบำบัดเนี่ยก็แทบจะแยกจากกันไม่ออกเลยเวชศาสตร์ฟื้นฟูนี่เป็นกลุ่มใหญ่กว่าเรียกว่าเป็นกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู
อืม อืม
นะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทั้งทีมแพทย์พยาบาลนะคะผู้ช่วยพยาบาลนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนะคะ
อืม อืม
นักฝึกฟู
ครับ
เราก็จะช่วยกันทำงานในเรื่องของการฟื้นฟูศักยภาพของผู้ป่วยในกลุ่มต่างๆถ้าพูดถึงกายภาพเฉยๆอาจจะรู้สึกเฉยๆเพราะว่าเราเจอแต่นักกายภาพบำบัดแต่ว่าในหลายๆกรณีของคนไข้เนี่ยเราต้องการการฟื้นฟูในหลายๆด้านมากกว่านั้น
อืม ฮะ อืม
เราต้องใช้ทีมงานที่เยอะกว่านั้นใช้คุณหมอในการประเมิน
ให้เห็นผลมากยิ่งขึ้นไหมครับ
ให้เห็นผลมากยิ่งขึ้นให้มีพัฒนาการในทุกๆด้าน
อืม อ่าครับใช่
ที่ครบถ้วนใช้ทั้งคุณหมอ
ครับ
ใช้ทั้งนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัด
อืม อืม
ร่วมกันในการฝึกพอเราพูดถึงเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือทีมที่เป็นทีมเต็มที่เลยที่ใช้ในการดูแลคนไข้แบบองค์รวมค่ะเราก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ตั้งแต่การใช้เป็น
อืม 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 อืม
computer base ในอดีตเราก็เริ่มใช้ computer base ใช้ gaming
ครับ อืมอืมอืม
นะคะจนปัจจุบันที่เริ่มเป็นเทรนด์ของการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูจริงๆต้องบอกว่าหุ่นยนต์เราใช้ในหลายๆด้านเนาะจริงๆถ้าในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีทั้งหุ่นยนต์ฝึกเดินหุ่นยนต์ที่ใช้ในการฝึกการเคลื่อนไหวของมือฝึกการใช้มือพวกนี้ค่ะถามว่าหุ่นยนต์ฝึกเดินเนี่ยเป็นที่นิยมมากที่สุดเนื่องจากว่าความลำบากในการฝึกมากกว่าเวลาที่เราไม่สามารถฝึกคนไข้เดินได้เนี่ยก็แปลว่าเขาก็จะสูญเสียโอกาสที่จะเดินไปเลยอันไหนที่ทำได้
อืม ฝึก ฮะ ครับ อืม
มันก็จะมีโอกาสที่จะฟื้นมากกว่าที่จะไม่ได้ทำเลย
อืม
ดังนั้นหุ่นยนต์ฝึกเดินเนี่ยก็เลยสำคัญที่ทุกคนเนี่ยมองเห็นว่ามันจำเป็น
ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่มาขัดจังหวะในช่วงนี้เพื่อที่จะพาท่านผู้ชมไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวอุ่นใจใกล้หมอจะกลับมาในเบรกต่อไปครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับเรายังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฟื้นฟูผู้ป่วยที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งคุณหมอมณฑลีอยู่ในเหตุการณ์ตลอดใน5เดือนหลังๆเนี่ยนะครับที่มีคนไข้เข้ามาใช้บริการเยอะมากมาฟังกันต่อเลยครับ ถ้าหากว่ามองถึงในเรื่องของคนไข้เนี่ยอาจจะไม่มีข้อมูลความรู้ในเรื่องนี้การที่ โรงพยาบาลธนบุรีได้นำเข้าเทคโนโลยีหุ่นยนต์ฝึกเดินเข้ามาแล้วเนี่ยมี traffic มีการใช้ประโยชน์กันคึกคักค่อนข้างมากทีเดียวนี่เป็นไงครับ
ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ
ฮะ
ก็มีประมาณไม่แน่ใจตัวเลขชัดๆน่าจะประมาณ
ครับ
1,400 กว่าครั้งตั้งแต่เราเริ่มมีมาผลสำเร็จง่ายๆเลยค่ะมันเป็นหุ่นยนต์ฝึกเดินผลสำเร็จก็คือคนไข้เนี่ยสามารถกลับไปเดินได้เองใช่ค่ะ
ฮะ เดินได้ ขับไปเดินได้เอง
ค่ะแต่ว่าการกลับไปเดินได้เองเนี่ยก็คือแล้วแต่กรณีนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือกลับไปเดินได้เองโดยมีอาจจะใช้ไม้เท้าอยู่หรือว่าใช้คนช่วยพยุงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ฮะ อันนี้เป็นอายุเป็นข้อจำกัดนะครับยิ่งถ้าหากว่าอายุเยอะหน่อยอาจจะต้องพึ่งอุปกรณ์ช่วย
อายุเป็นข้อจำกัดหนึ่งค่ะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นมีภาวะข้อเข่าเสื่อมหรือมีภาวะ
อ๋อ
เรื่องของกระดูกสันหลังหรือกระดูกสะโพกรับน้ำหนักได้ไม่ดีเลยพวกนี้ค่ะก็อาจจะจำเป็นต้องใช้การทรงตัว
ครับ เอ๊ะ ฮะ
ก็มีเป็นปัจจัยส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยคู่ร่วมกับอายุสุดท้ายแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูจะประเมินร่วมกันทุกอย่างเพราะนี่คือปัจจัยที่เกิดในคนไข้หนึ่งคนมีปัจจัยที่เป็นข้อขัดขวางอะไรบ้างปัจจัยที่เป็นข้อจำกัด
ฮะ อืม ครับ
นะคะแล้วก็การฝึกเนี่ยจะได้ผล มากน้อยขนาดไหนสุดท้ายเนี่ยจะไปถึงขั้นไหนเนี่ยเราจะตรวจประเมินโดยรวมทั้งหมดของคนไข้เราจะไม่ดูแค่ตัวโรคที่เป็นนะเวลานี้เราต้องดูทุกอย่างของเขาใช่ค่ะ
ต้องดูทั้งหมด ครับงั้นเทคโนโลยีที่มี การนำเข้ามาเนี่ยเพียงพอไหม
ตอนนี้จริงๆเราก็ขยายแล้วนะคะ
ฮะฮะ
เดิมทีเรามีแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่เป็นแพทย์ประจำเนี่ย2ท่าน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็รับมาเพิ่ม
อืม
ค่ะแล้วก็มีแพทย์ที่เป็นพาร์ทไทม์มาเพิ่มด้วยก็คือเต็มเวลานะคะ7วันเรามีแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ย
ครับ ฮะ
รองรับคนไข้ทั้ง7วันนะคะตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อืม ครับ
นะคะเราก็นักกายภาพบำบัดเราก็รับเพิ่มค่ะนะคะตัวหุ่นยนต์เองเราตอนนี้เราก็มีเพิ่มละ
อืม ครับ
นะคะจากเดิมตอนแรกเรามีเครื่องเดียว
ฮะ
ตอนนี้เรามี3เครื่อง
สาม
ก็มี
อืม
แผนที่จะขยายนะคะเป็น
ครับ
ศูนย์
อืม
เวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วยหุ่นยนต์
คือบางคน มาทำฝึกเดินแล้วรู้สึกโอเคไหมไม่เอาไม่มาทำกายภาพเนี่ยจะเป็นปัญหาไหมครับ
ก็ไม่เป็นปัญหานะคะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยพื้นที่ที่ใหญ่ขนาดนี้บริการของเราเนี่ยก็มีค่อนข้างครอบคลุม
ครับ
ตั้งแต่ทำกายภาพบำบัดสำหรับฟื้นฟูเรื่องของตอนช่วงที่อ่อนแรงนะคะ ใช้เทคโนโลยีเมื่ออ่อนแรง มากเกินไปจนไม่สามารถทำเองได้
ครับ
หรือรองรับตอนที่พอจะสามารถทำเองได้แล้วแต่เพิ่มศักยภาพของการเดินหรือจนสุดท้ายแม้กระทั่งต้องการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มศักยภาพของร่างกายเราก็มีพื้นที่ทั้งหมดที่รองรับที่จะทำได้
ครับ ครับ สุดท้ายก็อยากฟังว่า ญาติ หรือตัวผู้ป่วยเองก็แล้วแต่นะครับมีผลสะท้อนตอบรับกลับมาให้คุณหมอได้ยินยังไงบ้างครับโดยเฉลี่ย
โดยรวมๆดีมากนะคะผลตอบรับค่อนข้างดีทุกคนก็จะชอบที่คนไข้เนี่ยสามารถมาฝึกเดินได้นะคะแล้วก็ โดยส่วนใหญ่ของคนไข้ที่เราเริ่มฝึกค่อนข้างเร็วแล้วก็ทำจนครบโปรแกรมของเรา10 ครั้งเนี่ยกลับไปเดินได้เอง
อืม
ส่วนใหญ่ทางญาติและคนไข้ก็จะมีความสุขมากว่าเนี่ยกลับมาเดินได้ช่วยเหลือตัวเองพอได้แล้วค่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคุณหมอมณฑลีสุทธิธรรมซึ่งเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลธนบุรีที่มาให้ข้อมูลกับเราในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะพบกับคุณหมอมณฑลีค่อนข้างหลายครั้งนะครับมาออกมาพูดมาให้ข้อมูลซึ่งแน่นอนว่าในปีใหม่โรงพยาบาลธนบุรีก็ได้ยินว่าเตรียมอุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆที่
ใช่ค่ะ
ผ่านการรับรองจากอย.มาด้วยแล้วนะครับก็คงจะเอามาใช้ซึ่งจะช่วยให้มีคุณหมอเนี่ยนะครับสะดวกขึ้นไม่งั้นคุณหมอนี่โอ้โหเหนื่อยแล้วคนไข้ก่อกันอยู่แล้วก็ไม่สามารถทำได้ครบทุกอย่างนะครับพอมีเทคโนโลยีมาช่วยอย่างที่คุณหมอได้เรียนให้ทราบแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาทำให้ท่านผู้ชมของเราเนี่ยได้ข้อมูลความรู้ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีวันนี้เราพูดกันแบบว่าไม่ได้เบรกเลยนะครับก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบความคืบหน้าที่โรงพยาบาลธนบุรีในศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูได้เตรียมนโยบายเตรียมในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อจะให้การบำบัดรักษาที่ได้ผลทันตาเห็นเหมือนอย่างที่เราอยากจะได้ใจนึกนะครับส่วนใหญ่แล้วก็แทบจะมีโอกาสได้น้อยแต่ว่าทุกรุ่นใหม่เนี่ยมีทั้งคุณหมอที่ชำนาญในเรื่องนี้แล้วก็มีทั้งเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาช่วยวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ